สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา ให้ดูขั้นตอนการทำเจลล้างมือนะครับ ก็จะเป็นยังไงดูเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตามนี้นะครับ ครับผมแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเราก็จะหั่นว่านหางจระเข้นะครับ นี่นะครับ หั่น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 ครับ แล้วก็ เอามีดครับฝานเนื้อของว่านหางจระเข้ครับ ออกมาใส่ภาชนะที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะไปดูรายการต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำการแปรรูปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการผสมนะครับ เราก็จะเทเจลว่านหางจระเข้นะครับ ลงไปในแอลกอฮอล์นะครับผม แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ สารสกัดจากส้มนะครับ ที่เราไม่ได้บอกนะครับว่าเราทำยังไงนะครับ ก็คือเอาเปลือกส้มเนี่ยนะครับ ไป หั่นนะครับ ซอยซอยซอยแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ นำเปลือกส้มเนี่ยไปต้มนะครับผมเราก็ได้สารสกัดจากเปลือกส้มมาแล้วนะครับ อ่า พูดถึงนะครับ แล้วเราก็ใส่สารสกัดจากเปลือกส้มนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผม ก็คนๆนะครับ คนคนคนครับ คนไปเรื่อยๆครับ พอเข้ากันแล้วดีแล้วครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็ดูครับ คนคนคนเสร็จปุ๊บครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใช้สลิงนะครับ ดูดขึ้นมาครับ ดูดเจลของเราขึ้นมาใส่ในขวดที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ขวดหัวปั๊มนะครับผม ครับทีนี้ก็ใส่ครับ ใส่เข้าไปจนเต็มนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม
ก็นะครับ
ถ้าใครอยากให้ได้มีกลิ่นหอมเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่กลิ่นอย่างอื่นได้นะครับ เช่น ในคลิปนะครับ เราก็จะใช้เป็นสารสกัดจากเปลือกส้มนะครับ เพื่อสร้างกลิ่นหอมนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้กลิ่นอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่กลิ่นนี้ได้นะครับ ใครอยากลองทำตามก็สามารถไปทำได้นะครับ
ผู้หญิงสวยๆนั้น มันควรจะอยู่กับผู้ชายที่น่ารักน่ารักอย่างเราไม่ใช่หรือ <laughs> คุณจะไปปล่อยให้ผู้หญิงสวยๆไปอยู่กับผู้ชายเฮี้ยเฮี้ยเฮยเฮยแม่งทำเฮี้ยอะไรก็ไม่เป็นมึงอะไรของมึงเนี่ยผู้หยงผู้หญิงมึงเอาเขามาเป็นแฟนแล้วมึงไม่ดูแลเขาแล้วมึงเฮี้ยอะไร พาเขาไปแดกร้านอะไรเนี่ยพานั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างพาเหมือนเพลงพิเศษโลโซนั่นมันเป็นแค่เพลงเว้ยพาแต่นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหัวแม่งฟูไปโน่นมึงว่าผู้หญิงเขาชอบเหรอ เขาไม่ชอบหรอกไอ้บ้า
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ